สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะเราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะคะฟูลแบ็กของอาร์เซนอลนะคะมองว่าต้นสังกัดเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเลียนแบบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเพื่อประสบความสำเร็จค่ะ ซึ่งตัวของซินเชนโกนะคะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะคะ4ครั้งนะคะสมัยที่ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าตัวก็เชื่อว่าทีมปืนใหญ่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเลียนแบบทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะคะก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในแบบของสโมสรเองค่ะ ซึ่งซินเชนโกนะคะก็ได้บอกว่าผมว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเลียนแบบทีมอื่นอย่างแมนซิตี้นะคะแน่นอนว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยอาจเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกนะคะถ้าดูจากสถิติและแชมป์ที่พวกเขาทำได้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่คุณต้องมองสิ่งที่ดีที่สุดนะคะต้องไม่เหมือนกับพวกเขาเราต้องเหนือกว่าพวกเขาค่ะมาต่อกันที่ข่าวที่2กันเลยนะคะฮาเวียร์ มาสคาโนนะคะเฮดโค้ชของทีมชาติอาร์เจนตินาชุดโอลิมปิกนะคะยอมรับว่าสุดงงนะคะที่โดนเรียกให้กลับไปแข่งขันต่อนะคะหลังจากที่เกมเนี่ยหยุดไปนานกว่าชั่วโมงครึ่งค่ะแถมโดนริบประตูตีเสมอกลายเป็นว่าเป็นฝ่ายแพ้นั่นเองนะคะซึ่งเกมฟุตบอลชายโอลิมปิก 2024 เกมแรกนะคะของกลุ่ม B เกิดเหตุวุ่นวายมากๆนะคะขึ้นเมื่อทีมฟ้าขาวเนี่ยได้ประตูตีเสมอในช่วงนาทีที่ 90+16 นะคะจากนั้นแฟนบอลโมร็อกโกเนี่ยก็มีการขว้างปาสิ่งของนะคะลงมาในสนามจนทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องให้นักเตะทั้ง2ทีมนะคะกลับเข้าห้องแต่งตัวก่อนนะคะหลังจากผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะจนนักเตะเนี่ยและทีมนะคะทั้ง2ทีมเนี่ยคิดว่าเกมจบไปแล้วนะคะแม้ทางเว็บไซต์ของโอลิมปิกจะขึ้นว่าเกมเนี่ยจบลงด้วยสกอร์ที่2-2นะคะแต่กลายเป็นว่าผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้เป่าจบเกมและเรียกให้ทั้ง2ฝ่ายเนี่ยกลับมาลงเล่นต่อนะคะหลังจากที่โดนเรียกนะคะลงมาเล่นต่อแบบงงๆก็มีการเช็ค VAR เกิดขึ้นนะคะก็โดนริบประตูตีเสมอ2-2นะคะเพราะว่ามีจังหวะล้ำหน้านะคะของทางบรูโน่อาร์มิโอเน่นะคะกองหลังของอาร์เจนตินาค่ะและหลังจากเกมแข่งต่ออีกราว3นาทีนะคะผู้ตัดสินเนี่ยก็เป่าจบเกมนะคะและกลายเป็นว่าฝั่งของโมร็อกโกเนี่ยชนะอาร์เจนตินาไปได้ที่2-1นะคะซึ่งมาสคาโน่เนี่ยก็บอกว่าผมอธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งในห้องแต่งตัวโดยที่ไม่มีใครบอกอะไรนะคะกัปตันทีมโมร็อกโกไม่อยากเล่นต่อเราก็ไม่อยากเล่นต่อและแฟนบอลก็ปาสิ่งของลงมานะคะมันเหมือนกับว่าละครสัตว์ใหญ่ที่ผมเคยเห็นผมไม่รู้ว่าทำไมนะคะพวกเขาถึงใช้เวลาตั้งชั่วโมงครึ่งเพื่อพิจารณานะคะหากประตูมีการล้ำหน้าก็ปล่อยให้เกมเดินต่อไปด้วยโมเมนตัมที่เรามีผมไม่คิดว่าเกมควรกลับมาแข่งต่อ3นาทีหลังจากผ่านไปชั่วโมงครึ่งค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะบาร์เซโลนานะคะได้ยืนยันว่าอันซูฟาติได้มีอาการบาดเจ็บที่เท้านะคะหลังจากการซ้อมครั้งล่าสุดนะคะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะซึ่งฟาติเนี่ยประเดิมสนามให้กับบาร์ซ่านะคะในวัยที่16ปีเท่านั้นนะคะและถูกคาดหวังว่า จะก้าวมาเป็นผู้สืบทอดของเลโอเนลเมสซี่นะคะ โดยสโมสรเนี่ยก็ได้ให้เบอร์หมายเลข 10 กับเขาไปนะคะ แต่ว่าด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างหนักนะคะ อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2020 เนี่ยทำให้เขานะคะไม่สามารถลงสนามอย่างต่อเนื่องได้ก่อนที่จะถูกปล่อยให้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะคะ ยืมตัวไปใช้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ ซึ่งนับว่าไม่ประสบความสำเร็จมากนัก คาดว่าอันซูฟาติเนี่ยจะได้รับโอกาสในทีมของอันซีฟริกนะคะในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็เจออุปสรรคอีกครั้งนะคะ เมื่อเกิดอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อมค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ได้เผยว่าเขาเนี่ยอยากให้ตัวเอเดสันนะคะอยู่กับทีมต่อ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาแล้วนะคะ ซึ่งเอเดสันเนี่ยตกเป็นข่าวนะคะ ย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมนะคะ อย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ โดยมีความสนใจจากอัลนัสเซอร์นะคะในช่วงแรกและตอนนี้เนี่ยก็ยังมีกับอัลอิติฮัดนะคะสโมสรจากซาอุดิโปรลีกนะคะ โดยคาดว่าค่าตัวเนี่ยมีสิทธิ์พุ่งไปถึง 50 ล้านปอนด์เลยทีเดียวค่ะ โดยเอเดสันนะคะเพิ่งจะกลับมาลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งนะคะ ใน 45 นาทีหลังของเกมอุ่นเครื่องนัดแรกนะคะ ที่พ่ายให้ต่อเซลติกไปที่ 3-4 ค่ะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเอเดสันเนี่ยจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อหรือว่าจะย้ายไปที่ไหนก็รอติดตามกันค่ะ และมากันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่าฟีฟ่านะคะ ตั้งข้อหากับโรดี้นะคะ แล้วก็โมราต้านะคะสองนักเตะทีมชาติสเปนนะคะ หลังจากมีการร้องเพลงที่มีเนื้อหาที่พาดพิงการเมืองระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นระหว่างการฉลองแชมป์ยูโร 2024 นะคะที่เมืองมาดริดนะคะ เมื่อ 2 ดาวเตะเนี่ยมีการร้องเพลงเนื้อหาว่ายิบรอลสตาร์นะคะเป็นของสเปนแบบชัดเจนนะคะทำให้ทางสมาคมฟุตบอลยิบรอลสตาร์เนี่ย GFA นะคะไม่พอใจเพราะว่ามองว่าเป็นการยั่วยุและก็พาดพิงถึงการเมืองนะคะ จึงมีการร้องเรียนไปที่ยูฟ่าค่ะ โดยยูฟ่าเนี่ยยืนยันว่าผู้เล่นทั้งสองรายนี้นะคะ ถูกตั้งข้อหาจากการกระทำครั้งนั้น ซึ่งความผิดมีหลายกระทงนะคะ ทั้งละเมิดหลักปฏิบัติที่เหมาะสมนะคะ ใช้การแข่งขันกีฬาแสดงออกทางการเมือง แล้วก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการฟุตบอลค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะสื่อหลาย ๆ สำนักเนี่ยก็คาดการณ์ว่าโรดี้และโมราต้านะคะ จะโดนโทษปรับเงินนะคะ แล้วก็โดนโทษแบนเนี่ย2นัดเป็นอย่างน้อยนะคะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโรดี้กับโมราต้านะคะ จะโดนบทลงโทษยังไงกันบ้างนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย